ใช่ครับเขาเปรียบทุกอย่างเอเชียเขาเขียน2คนอ่ะผมก็งงจริงๆมันต้องเป็นต่างชาติคนหนึ่งอ่ะแล้วเขาอย่างนี้เขาจะเปลี่ยนใครก็ได้ เขาเอาเปรียบเพราะทีมที่เอาเปรียบอย่างนี้ผมว่าไม่น่าอยู่ในสังคมนี้ได้
ไม่เกี่ยวครับก็ฟุตบอลก็มีมันมีสี่อยู่แล้วเอเชียคือต่ำลงสูงถูกไหมไม่สูงลงต่ำถูกไหมครับถูกไหมคือมันมีสี่คนก็จบไม่ผิดตรงไหนหรอกครับใช่ไหมว่ามันมี เอเชียสอง ดูท่าเรือไหมครับเอาเกาหลีลงทุกตัวละสี่ตัวเห็นไหมครับได้เปรียบไหมครับ
กลายเป็นเรื่องโอละพ่อไปเสียได้สำหรับเกมนัดล่าสุดของทั้งสองทีมที่ยังไม่มีแต้มในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งสุโขทัย FC และก็อุบล ยูเอ็มที เอฟซี เมื่อรายชื่อผู้เล่นต่างชาติของพยัคฆ์ร้ายแม่น้ำมูลมีชื่อของบุกุเอเรมอน เอวิสจ็อบ มาจิชลายีและก็ชูเปียงคังในโควต้า 3+1 ที่ฝ่ายจัดการแข่งขันได้ตั้งกฎเอาไว้ เป็นโควต้าที่สร้างความสับสนให้กับสุโขทัย FC เมื่อเชลายี่กับชูเปียงคังนั้นที่ลงสนามตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกอยู่ในฐานะโควต้าเอเชียซึ่งเกิน1คนตามกฎ 3+1 และก็ทำให้สตาฟทีมสุโขทัย FC และตัวโค้ชชูชูศักดิ์ศรีภูมิเองเข้าใจว่าโดนเอาเปรียบแล้วสุดท้ายก็ร้อนไปถึงผู้ควบคุมการแข่งขันในเกมดังกล่าวอย่างสุระศรีอาจที่โร่แก้ปัญหากันอย่างอุตลุด สุดท้ายเกมดำเนินกันไปตามปกติและก็จบลงด้วยสกอร์ที่ไม่สมหวังสำหรับทีมเจ้าถิ่น 2-2 ทำให้ทั้งสองทีมแชมป์โซนต่างอยู่ในอันดับที่ไม่ต้องการกับ1คะแนนที่มีเท่ากัน
มีแต้มหนึ่งก็ถือว่าสอบตกครับเพราะครึ่งหลังผมไม่ได้ฟาวล์เลยเกมกองหน้าเก็บบอลไม่ได้เลยเพราะว่า ข้างหลังกองหลังเขาถ้าไปดูในภาพวิ่งชนข้างหลังผมตลอดแล้วผมก็ไม่ได้ฟาวล์จุดนั้นก็เลยทำให้ผมกองหน้าเก็บบอลไม่ได้เกมรุกไม่เกิดขึ้นผมก็เป็นเกมรับตลอด แล้วก็มาเสียฟาวล์อีกลูกผมเสียฟาวล์น่าจะโดนใบแดงสักสองสามคนไปแล้ว
มาว่ากันในเรื่องของโควต้าต่างชาติของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ โดยทางฝั่งทีมสุโขทัย FC นั้นมีต่างชาติอยู่ 4 รายด้วยกันได้แก่อารินโด ดาซินวา พอเอโคโลศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมนะครับ มีอาริยูเชค อาบูบากาซาโนโกที่เพิ่งย้ายมาในเลก 2 และก็โควต้าเอเชียเพียงหนึ่งเดียวคือยูโกะอิชิอารากิชาวญี่ปุ่น ส่วนทางฝั่งทีมอุบล ยูเอ็มที เอฟซี มีต่างชาติทั้งหมด 3 รายได้แก่เอวิสจ็อบ จัสตินเช่ปรินซ์และก็วูกุเอเรมอนส่วนโควต้าเอเชียได้แก่มาจิเชลายี่และก็ชูเปียงคังซึ่งเป็นชาวอิหร่านและก็ชาวเกาหลีใต้ตามลำดับ สิ่งที่โค้ชชูชูศักดิ์ศรีภูมิเคลือบแคลงใจนั่นก็คือในใบรายชื่อนั้นเขียนว่าโควต้าเอเชียของอุบล ยูเอ็มที เอฟซี มี 2 คนทั้งที่สามารถส่งชื่อได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นขณะเดียวกันโค้ชต้อมณรงค์สุวรรณโชติเองก็เปิดเผยว่า1ใน2รายชื่อที่ส่งเล่นไปสามารถเปลี่ยนเป็นโควต้าต่างชาติได้แบบอัตโนมัติเนื่องจากไม่ใช่คนไทยและก็ไม่จำเป็นจะต้องแจ้งให้ทราบก่อนโดยยกตัวอย่างของทีมสิงห์ท่าเรือที่เคยส่งแข้งเอเชียรวดเดียว4คนลงสนามในระบบ 3+1 ได้เช่นกัน
ไม่เกี่ยวครับก็ฟุตบอลก็มันมีสี่อยู่แล้วเอเชียคือต่ำลงสูงถูกไหมไม่สูงลงต่ำถูกไหมครับถูกไหมคือมันมีสี่คนก็จบไม่ผิดตรงไหนล่ะครับใช่ไหมว่ามันมี เอเชียสอง ดูท่าเรือไหมครับเอาเกาหลีลงทุกตัวเลยสี่ตัวเห็นไหมครับได้เปรียบไหมครับ
เรื่องนี้ทางด้านของเฮียกิมเกรียงสิทธิ์หนุ่มรักชาติรองประธานฝ่ายจัดการแข่งขันศึก เอไอเอส ลีก ออกมาเปิดเผยว่าจากกรณีดังกล่าวของทั้งสองทีมทางฝั่งอุบล ยูเอ็มที เอฟซี ได้ทำถูกต้องตามกฎแล้ว ซึ่งกฎกติกาก็มีระบุไว้แน่ชัดแล้วว่า 3+1 นั้นไม่จำเป็นจะต้องส่งแค่ชาวต่างชาติทั้ง 3 คน และก็โควต้าเอเชียอีก 1 คนเท่านั้น สามารถนับแข้งเอเชียเป็นชาวต่างชาติได้เช่นกัน สุดท้ายเรื่องนี้อาจจะเป็นเพียงเรื่องที่เข้าใจผิด อาจจะเป็นเพียงเรื่องที่ผู้ควบคุมการแข่งขันดันไปเขียนโควต้าเอเชียในใบรายชื่อ 2 คนพร้อมกัน สร้างความสับสน หรืออาจจะเป็นเพียงความเข้าใจผิดของสตาฟทีมเจ้าถิ่น หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆแต่ที่แน่ๆในเรื่องนี้ ไม่ควรจะเกิดขึ้นในระดับรากหญ้าอย่างศึก เอไอเอส ลีก ครับ เกรียงไกรเกษศิลป์ ภาคภูมิเมธาพงศ์บริบูรณ์ ก้าวนรงค์มาโชค ทีมข่าวสยามสปอร์ตฟุตบอลรายงาน